คุณว่าเงิน300กับโรคหัวใจทำอะไรได้บ้าง ซื้อต้นเหตุของโรคทิ้งไป <laughs> ถ้าซื้อได้ก็คงจะดี เขาคงไม่เป็นโรคหัวใจ ซื้อโรงศพสะเดาะเคราะห์ <laughs> อาหารมื้อสุดท้าย หรือว่ายานอนหลับ <laughs> เรื่องจริงคงไม่ตลกอย่างนี้ เขาเลือกทิ้งความเขลาและเดินสู้เพื่อความหวัง คุณชนม์เจริญจังหวัดนครปฐมป่วยด้วยโรคหัวใจและเส้นเลือดอุดตัน หลังจากใช้เอนไซม์เจนีฟู้ดแล้ว ปัจจุบันแข็งแรงใช้ชีวิตได้ตามปกติ คุณชนม์เจริญเอาชนะโรคหัวใจและเส้นเลือดอุดตันได้ หากคุณไม่ปิดโอกาสตัวเอง คุณก็ทำได้ โทรดูสิครับ
ด้วยความปรารถนาดีจากเอนไซม์เจนีฟู้ด